นี่แหละมาร์คได้แสดงศักยภาพให้คนทั่วโลกนั้นได้เห็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับมาร์ค มาร์เกซกับการแข่งขันที่เฮเรสประเทศสเปนเมื่อหัวค่ำวันอาทิตย์ของเมื่อวานที่ผ่านมานะครับแถมมันยังเป็นการการันตีนะครับว่านักแข่งอายุ สามสิบ ปีคนนี้ยังมีดีพอนะครับกับเก้าอี้ทีมโรงงานที่เปิดกว้างสำหรับการที่อยากจะดึงมาร์ค มาร์เกซนั้นไปร่วมงานนะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า และฤดูกาลต่อๆไปครับซึ่งผลงานที่สนามเคเรสเมื่อวานนี้นะครับก็ถือว่าเป็นผลงานที่โดดเด่นอย่างสมบูรณ์แบบนะครับเพราะมันก็มาจากการแข่งขันที่มาร์ค มาร์เกซนั้นสามารถสลับตำแหน่งกับผู้ชนะได้อยู่ตลอดการแข่งขันนะครับและมันก็ยังเป็นการแข่งขันที่ทำให้มาร์ค มาร์เกซนั้นได้โชว์ประสบการณ์รวมถึงเป็นการแสดงให้เห็นว่านักแข่งคนนี้ยังสามารถพัฒนารถแข่งของทีมนั้นได้อย่างดีเยี่ยมแถมมันยังเป็นการโชว์ให้รู้ว่าการใช้รถสเปคที่ล้าสมัยนั้นก็ยังสามารถต่อสู้กับรถสเปคที่เป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันได้และนอกจากนี้นะครับมาร์ค มาร์เกซนั้นก็ยังออกมาเปิดเผยนะครับว่าการแข่งขันในวันอาทิตย์ตอนหัวค่ำที่ผ่านมานั้นมันคือการแข่งขันที่สำคัญมากๆเลยครับสำหรับมาร์ค มาร์เกซและอย่างที่ผมนั้นได้อัปเดตข่าวสารไปเมื่อวานนี้นะครับว่าการแข่งขันจริงๆของเมื่อวานนี้นะครับมันคือการที่มาร์ค มาร์เกซนั้นจะกลับมาทวงคะแนนหลังจากที่มาร์ค มาร์เกซนั้นล้มไปใน sprint race เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับและแน่นอนเลยครับว่ามันก็เป็นการการันตีแล้วนะครับว่านักแข่งคนนี้สามารถทำตามที่เขาพูดเอาไว้ได้ครับและนอกจากนี้นะครับมาร์ค มาร์เกซนั้นก็ยังออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับเขาบอกเอาไว้ว่าการทำงานของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นมันเป็นการทำงานที่ยอดเยี่ยมจริงๆครับและมันสำคัญมากๆด้วยตอนต้นเกมรถค่อนข้างที่จะบังคับยากนิดหน่อยครับและมันอาจจะมาจากการตั้งค่าของทีมงานที่มากจนเกินไปแต่ยังไงก็ตามผมก็ยังมีความเร็วในสนามครับและสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือผมสัมผัสได้ถึงบรรยากาศเก่าๆครับในเมื่อก่อนที่ผ่านมาและมันก็ยังทำให้ผมนั้นตื่นเต้นระหว่างการแข่งขันมากๆอีกด้วยครับแต่ในช่วงท้ายการแข่งขันนั้นเปโก้แกร่งจริงๆครับและเขาสามารถแกร่งเพิ่มได้ในรอบสุดท้ายมันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆครับสำหรับผมถึงแม้ว่าผมจะไม่ชนะการแข่งขันแต่อันดับที่สองมันก็ยังทำให้ผมนั้นมีความสุขครับและตอนนี้ผมได้รู้จัก จี พี ยี่สิบสาม แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มมันทำให้ผมมีความมั่นใจขึ้นมากๆครับในวันนี้เราจะทำการทดสอบกันต่อที่เฮเรสและหลังจากวันนี้ผมจะตั้งสมาธิกับการแข่งขันในสนามหน้าที่ฝรั่งเศสก็ต้องมารอดูครับว่า จี พี ยี่สิบสาม และผมจะสามารถทำผลงานได้มากขนาดไหนจะมีความเป็นไปได้ในการทำผลงานที่ดีอีกหรือเปล่าตรงนี้ก็ต้องรอติดตามชมครับและหลังจากที่เราทำการทดสอบในวันนี้ที่เคเรสจบแล้วผมคิดว่าผมและทีมงานน่าจะเจออะไรบางอย่างที่สามารถทำให้การยกระดับการแข่งขันในสนามหน้าดีขึ้นอีกกว่านี้ครับซึ่ง character ที่เลอมังนั้นมันก็มีความท้าทายมากๆเช่นกันครับมันเป็นอีกหนึ่งสนามเลยครับที่ค่อนข้างจะยากเช่นกันดังนั้นแล้วเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานเกรซินี่ด้วยนะครับแล้วเจอกันที่สนามหน้าครับครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในช่องของผมขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ